ทานไม่ต้อง ทางฟืนอย่างเดียวครับ แบบบ้านนอกบ้านนอก ฟืนล้วนๆ เสียบเลย ครับ มันดังว่าติดก็ คือดังว่าติดเหรอครับ ดังไหม
เดี๋ยว เอาดีนั่นเนี่ย กินเรียก
เรียก เออเอาเลย นี่พอแล้วครับ ครบ เราต้องไปซื้อตลาดครับ นี่ยังก็ใส่ไปแบบนั้นครับ อันนี้ก็พอครับ เอาบ่ได้เฮ็ด หลายครับเฮ็ดเตรียมเรา ธรรมดา มาดัง นี่เขาจะเฮ็ด ต้มส้มไก่ครับ ต้มส้มไก่ใส่บักนาวครับ ตักไว้ที่หลัง อันนี้เขาไม่ได้เฮ็ดวิธีไปทันครับเฮ็ดแก้มเรากินครับ เฮ็ดมีหยังใส่ไปก่อน ไม่ได้เข้าตลาดไปซื้อแต่ไก่ซื้อ ครับ แก่ข้าวไก่ครับ ข่าตะไคร้ปลอดสารเบิด เบิด ลงไปพอน้ำเดือดแล้วก็ กินได้เบิดผัก
กองลงมาเลยนะหักขยะมันตัว
เอ็นต้นผงชูรสนะครับเด้อนี่ต้นผงชูรส เขานิยมใส่ ต้มปลาต้มไก่ นี่สุดยอดเลยครับ นะครับ นี่ใบกะเพราครับแล้วแต่มักใส่แทนน้ำพริกครับนี่ใบกะเพราเผ็ดเพียง ใบเด็ดใส่ครับ นี่ละ มักหลายก็ใส่หลายนะครับเด้อใบกะเพรา เสียบเพื่อนครับ สูตรผมต้องปรุงน้ำก่อนครับเด้อ ไก่ใส่หลังปั๊บไก่สุกปั๊บตักเสิร์ฟเลยครับเอาซอยแบบ ร้อยๆกัน นี่เพราะว่ามันมีเขียงมีอย่างนี้มีแต่มีด ปึ๊บ
สูตรไผสูตรมันคือว่า
ปึ๊บ เอาก็ค่อยๆบีบทีละเปียงทีละเปียงมักสมก็ใส่หลาย มักผสมใส่พอดี นะครับบีบแบบสดๆครับ สมเขียวดิ นี่ผัก สับเสร็จปั๊บ ล้าง บึ้ม คน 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 ครับ คน ปั๊บ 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 ครับ นี่ไก่ ผักก็ลงทีหลังนะครับ ผัก ให้ไก่มันสุกปั๊บ เดี๋ยวชิมน้ำมันก่อนนะครับ สูตรผม มันต้องปรุงน้ำก่อนครับ ต้องใส่ไก่ อื้อหือ สุดยอดเลย ใส่ไปเลย บ่ต้องคน บ่ต้องหยังมันครับ หม้อว่ามีก็เรียกว่าทะมาเหนียว นี่ ไฟบ่ลุกก็ยัง เฮาเติมฟืนหน่อยครับ ดังฟืน ผู้ใดว่าน้ำบ่เดือดก็เอามือจุ่มเบิ่งเลยครับเด้อ คนหน่อย โอ้ย ฮ้อนนะครับ
เฮ็ดหยังสู่กินล่ะ
ต้มส้มไก่ใส่มะนาว ให้เดือดครับ เติมน้ำลงไป ให้เดือดทันทีครับ ให้มันเดือดครับ
อ้าว กินต้มไก่บ่ โอ้ย หอมไปฮอดเลยนี่
ครับ นี่มะนาวเด็ดสดๆจากต้นนะครับ บ่มีการซื้ออยู่ตลาด เดี๋ยวเด็ดให้เบิ่งเลย มันครับ ปั๊บ เอาส่ำนี้ ประมาณส่ำนี้พอ ต้องเอาส้มๆหน่อย
ใส่หลายได้อบักนาวอะ ส้มบักนาวแซ่บเลย
สุดยอดเลย
บักนาว บักนาวปลูกเอง บ่มียา บ่มีสารพิษ แซ่บ
มา ตามมาเลย ตามมาเลยครับ ล้างเลยนะ แต้มดาบ ปั๊บ บีบใส่มีดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีแฮงบีบ ต้องบีบใส่มีดตัวนี้ ให้มันง่ายกว่ามีด งับ รอกันนะครับ ลวกปาก นี่ครับ นี่ครับ ตักเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ นะ แซ่บเหมือนกันครับ แซ่บเหมือนกัน